วันนี้เนี่ยนะครับ มีคนที่เคยพูดเคยถามว่าทหารมีไว้ทำไมหรือว่ายิ่งพลพรรคของพรรคประชาชน จะเป็นผู้สนับสนุนจะบอกว่าจะเป็นคณะไหนคณะไหนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเป็นแนวทางที่คนเขาเรียกว่าส้มเนี่ย ที่คนตั้งคำถามว่าคุณถามว่าทหารมีไว้ทำไมทหารมีไว้ทำไมเนี่ย แล้วคุณก็ยังไม่เลิก คุณก็พยายามทำในสิ่งที่คนเขาว่ากันว่าแถอธิบายโน่นกองทัพไม่ดีนี่ซื้ออาวุธก็มีส่วนต่างเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ทหารมีไว้ทำไม รบก็จะแพ้คนอื่น สู้ใครเขาก็ไม่ได้ ผมพูดผิดไปแล้วครับขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับผมรู้แล้วครับผมเข้าใจแล้วครับว่าทหารมีไว้ทำไมผมสำนึกรู้บุญคุณทหารแล้วครับขอโทษครับมันเป็นเรื่องง่ายมากครับแต่ท่านกลับไม่ทำเรื่องที่ง่ายที่สุดแล้วใครเล่า จะไปบอกว่าอภัยกันจบกันได้แล้วร่วมพัฒนาบ้านเมืองด้วยกันเถอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ทหารมีไว้ทำไมพูดผิดขอโทษครับขอโทษครับจบ